จากชุดทักษิณสัมพันธ์นะครับที่ 552 วันนี้มาร่วมกับพี่ๆจากชุดสันติสุขที่ 501 เข้ามาร่วมเติมเต็มกำลังใจมามอบรอยยิ้มความสุขสนุกสนานมาทำกิจกรรมกับพวกเรา
ที่สำคัญ ปราบปรามให้มันหมดสิ้น
แล้วใครที่ไม่มีเพื่อนใครที่ไม่มีกลุ่มใครที่กลุ่มไม่ใช่
ธรรมชาติมีอะไรบ้าง มีอะไรสีเขียว กัญชา มีอะไรอีก กระท่อมปกติไม่ได้เจอ นะครับอย่าเข้าไปนะอย่าเสพอย่าทำโดยเฉพาะอาชญากรรมเช่นพวกเสพยานะ ทุกศาสนาไม่มีหรอกเรียนมันเป็นยาพิษ เสพไปมันบ้าไหม บ้า
อย่างรู้อย่างเรา
ถูกต้อง ไม่น่ายากอ่ะของว่าหน่อย ทหารเนี่ย ที่ควรจะมีในประเทศเราเนี่ย เพื่ออะไร
เพื่อให้คำปรึกษากับเยาวชนที่รุ่นใหม่เพิ่งเกิดมาครับ จะได้รู้ว่าสารเสพติดอันตรายอย่างไร เราควรหลีกเลี่ยงยังไงห่างไกลยังไง และไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งนั้นยังไงครับ
สันติสุขที่ 501 นะครับในวันนี้นะครับมาทำกิจกรรมโรงเรียนต้านยาเสพติดนะครับกับโรงเรียนดรุณวิทยาในวันนี้นะครับก็พวกผมนะครูหมวกแดงปันยิ้มนะครับจะเข้ามาให้ความรู้น้องๆอีกในโอกาสหน้าและก็ขอฝากในฝากตัวของคณะอาจารย์นะครับและนักเรียนน้องๆที่เป็นอนาคตของชาติที่จะเติบโต พัฒนาท้องถิ่นแผ่นดินของเราให้เติบเจริญต่อไปอนาคต
เราคือใคร